ที่ผมต้องการ คุณบอกว่าคุณบอกว่าคุณจะไปช่วยชาวบ้านให้มีอาชีพ ไปพัฒนาชุมชน แต่คุณยังไม่พัฒนาตนเองก่อนเลย ก่อนที่คุณจะไปพัฒนาชุมชน คุณจะต้องพัฒนาตนเองก่อนใช่ไหมครับ พัฒนาตนเองให้มีอาชีพก่อน เหมือนกับผม ผมเองผมพัฒนาชุมชน จริงๆ ผมขอเล่าขอขอเล่าประวัติส่วนตัวก่อนฮะ ผมเรียนจบศิลปะนะครับผม เป็นเพราะว่าผมพื้นฐานของผมผมเรียนไม่เก่งเลย แล้วไปเรียนกับเขา เขาก็ว่าผมโง่มาก ชีวิตผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่า จะได้เป็นปู่โรงเรียน ที่ในในในโรงเรียนที่หนึ่งที่กรุงเทพ หรือเรียกกันตรงๆว่าโรงเรียนเพาะช่างนั่นเอง ที่นั่นเขาเรียนกันแค่สองปี ผมรู้สึกแย่มาก แล้วก็ทำให้ทางบ้านผิดหวังมาก ด้วยความที่ว่าผมหัวไม่ดีเลย หรือผมไม่เข้าใจ หรืออาจารย์หัวไม่ดีกันก็ไม่รู้ อันนี้ผมหาคำตอบไม่ได้ เฮ้ย เราโง่หรืออาจารย์โง่กันแน่
ผมว่าเป็นข้อหลัง
เฮ้ย มันน่าคิดอ่ะ เชื่อไหม ผม เขาไม่ให้ผมจบ ผมก็เลยสงสัย ผมต้องใช้เวลาเรียนที่นั่นถึงสี่ปี เพื่อนๆผมเขาจบกันไปหมดแล้ว เขาใช้หลักสูตรแค่สองปี ผมเรียนสี่ปี คุณเชื่อไหมว่าหน้าตาอย่างผมจะเป็นปู่โรงเรียนอ่ะ ผมไม่เคยคิดเลย ใช่ไหมนี่แหละคือคำถามที่ผมตั้งว่าเราโง่หรืออาจารย์โง่กันแน่วะ